สวัสดีทุกค
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
น
Butterfly Twins กับหน้า
Butterfly Twins และก็แนน
วันนี้แน่นอนสิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ในที่นี้เป็นวัฒนธรรมของช่องของเรา
นั่นคือการรีวิวขนมคลีนแห่งปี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 
หก อันดับนะ อันดับ หก ก่อนเลย คือทุกอันคะแนนเท่ากันนะ
อันดับหกเออไล่ไปละกัน
แต่ว่าเราเราจะ ไล่ความถี่ไล่ความถี่ในการกินมัน
ตัวแรกเลยก็ไปกันที่ขนมถุง
ใช่
ขนมถุงเนี่ยถามว่าทำไมถึงอยากกินยี่ห้อนี้มากคือขายดีใน TikTok อะนะ ฉันเห็นเขาลงตะกร้ากันรัวๆ
อ่า
ฉันก็เลยแบบอยากจะสั่งบ้าง ฉันน่ะพอดีเป็นคนชอบรสทรัฟเฟิลใช่ไหมแก
ใช่ใช่
แล้วฉันน่ะก็อยากได้โปรตีนพืชใช่ไหมแก
อ่า
ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยมันก็ดูแบบตอบโจทย์กัน ฉันลองทุกรส รสที่ชอบมากรสทรัฟเฟิลไขมันมันมีอยู่บ้าง แต่มันก็แบบว่าสลัดน้ำมันออกซะเยอะแล้วนะคะทุกคนเป็นน้ำมันพืชแล้วก็โปรตีนถั่วเหลือง
อ่าอ่าอ่า
ประเด็นคือมันอร่อยมาก เราได้โปรตีนเต็มๆยี่สิบกรัม
ได้ยินเสียงไหมฟัง มันกรอบมากทุกคน
ก็คือกินเพลินมากเลย
และนี่ก็คืออันดับที่หกของเรานะคะต่อมาหืมกรอบไปแล้วเดี๋ยวขอไปนิ่มบ้างได้ไหมพี่แอน
ใช่ เออไปนิ่มบ้างสำหรับใครที่อยากกินขนมปังที่มีโปรตีน แนะนำตัวสโกนตัวนี้เลยนะคะ ของ Feel Nature นะ ก็จะมีทั้งไฟเบอร์ แล้วก็มีโปรตีนสูง ห่อนี้มีโปรตีนเท่าไหร่น้องมาดูซิ
อ่า มามาอ่านให้
มีโปรตีน สิบเอ็ด
หูในหนึ่งซองนะคะสโกนหนึ่งอันเนี่ยมีโปรตีนตั้งสิบเอ็ดนะคะมี
หนึ่งลูกเนี่ย
carb ยี่สิบสี่แล้วก็ fat ต่ำมากๆเพื่อนๆสามเท่านั้น
มันมีความนุ่มอ่ะ
ไหน
มันมีความขนมปังมาก
จะบอกว่าอันเนี้ยพี่แนนแบบนั่งกินวันเว้นวันเลยเว้ย
ชอบมาก อันนี้รสกาแฟนะที่ชอบ อันนี้เป็นรสที่ชอบรองลงมา บลูเบอร์รี่เป็นไง
อือหื
เหมือนเหมือนขนมกินขนมปังโรงแรมอะ
อ อือหือ
แต่มันคลีนอะ
มันหนึบมากมันคล้ายๆเบเกิล
อืมใช่
มันคล้ายๆเบเกิลอืม
ร้อยหกแปดแคล
หอมกาแฟมันจะมีช็อกโกแลตชิพหรือกาแฟละลายอยู่ด้วยเว้ย
เออ
แล้วรสชาติมันหนึบๆเราเชื่อว่าเอามาทากับแยมจะฟินมากๆอืม
ใช่ หรือไม่ก็ทากับโยเกิร์ตก็ได้
กินกับชาหรือว่าเราจะจิ้มกับ
เนี่ยจิ้มเลย
จิ้มกับโยเกิร์ตก็ได้แบบนี้
เออ จิ้มกับโยเกิร์ต
อืม
อืม
อืมอร่อยมาก
เนาะ
อืม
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 เนี่ยกินตอนเช้าประจำเลย
อืม มีน่าติดมากๆเข้าใจทำไมพี่แนนกินวันเว้นวันอ่ะอร่อยมากๆเลยอ่ะ
ติดเลยเนาะ อืม
อืมโอ้ยโอเคพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอันดับที่สี่กันเลย
อืม
เอาล่ะในหมวดที่กินบ่อยมาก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 
อันนี้คือติดเหมือนแบบติดเหมือนใส่กัญชาเหรอ
เหมือนเขาใส่กัญชาให้ฉันน่ะ
ทำไมติดขนาดนั้น
คือวันไหนไม่ได้กินฉันนอนไม่หลับ
ลงแดง
ใช่ฉันไม่หลับนั่นก็คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะคะก็คือผักกรอบนานาเป็นสายผักกรอบเพราะว่าฉันนะชอบกินขนมถุงมากและฉันก็ไม่อยากกินขนมถุงทีนี้เราอะไปติดใจผักกรอบที่มันจะไม่ไม่เป็นการทอดที่มีน้ำมันเยอะ
อืม อืม
ของยี่ห้อ Clean Paradise คือมันหาง่ายมากทุกคนหาได้ตามร้านขนมคลีนทั่วไปเลยที่นาชอบมากคือบรอกโคลีส่วนที่พี่แนนชอบมากคือ
เออ ถั่วลันเตาหวานหวานหวาน
ใช่เพราะว่าอันนี้เขาจะเขียนเลยนะว่าอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เวอร์ชั่นแบบอบล้วนๆไม่มีน้ำมันมากวนใจ
อืม อื
มันไม่ได้เป็นการที่ไม่ใช้น้ำมันนะใช้แต่ว่ามันเป็นการเหมือนสลัดน้ำมันออกเหลือน้ำมันแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะน้อยมากๆเลยทุกคนทำให้มัน
อืม
healthy แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นผักเขียวมันทำให้เราอ่ะกินแล้วเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
ได้ไฟเบอร์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่เอามาแกะให้ดูเนี่ยเนื้อมันจะเบาแล้วก็เคี้ยวง่ายเดี๋ยวฟังเสียงการกินดู
รู้สึกว่ามันโป่งๆ หลวมๆ กรอบๆ กวงๆ หวานๆ เราชอบมากเลย
มันหวานอะเรามาดูบรอกโคลีกันบรอกโคลีเนี่ยมันจะมีดอกที่แตกหน่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเค็มๆแล้วมันก็อร่อยดีเราชอบกินที่มันแตกๆเหมือนกันนะมันหวานหวานอะมันเคี้ยวแล้วมันหวานด้วยตัวมันเองมันไม่ปรุงรสอะไรเยอะเลยนะมันแค่ปรุงเกลือนิดเดียวเองอะเราเลยรู้สึกว่าได้ความหวานแล้วก็รู้สึก
อืม อืม
healthy อะอืมไปหาซื้อกันได้นะทุกคนอันนี้ของคลีนพาราไดซ์ค่ะอืมกินทุกวันจริงๆเอาล่ะกรอบเสร็จปุ๊บนะคะเราจะไปกันที่อันนี้เป็นตัวที่นาแนนอ่ะชอบกินเป็นแบบเหมือนปิงซูเลยทุกคนคือ
ทุกวันต้องกิน
ต้องกินทุกวันแล้วมันมีสามรสที่เราชอบนั่นก็คือยี่ห้อที่พวกเรารักมากๆนะคะก็คือยี่ห้อ
อืม Healthy Heaven แปด
สามรสนี้เป็นรสที่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจมีรสอะไรบ้างพี่แนน
รสที่น้องนากินบ่อยมากคือรสนมเย็นแกมันแซะกินทุกวัน คือฉันอะได้อิทธิพลจากนาง เพราะว่าเคยได้ยินเสียงจึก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 กินอะไรอยู่นั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่หมด กินอันนี้ กินทุกวัน
เราชอบมากๆเลยอะแล้ว
แคลสี่สิบห้าแคลเองมั้ง
คืออย่างนี้มันเป็นนมอัลมอนด์เขาอะใช้น้ำตาลหล่อฮังก้วยเป็นตัวให้ความหวานทีนี้วิธีการกินของเราอะคือเราอะชอบมาแซะแซะกินหนึ่งมันกินได้นานสองมันทำให้เราอะไม่ต้องอยากกินปิงซูแล้วพอมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะด้วยความที่ยี่ห้อเนี่ยเขาทำมาเข้มข้นมากมันเลยทำให้รสชาติอะมันแบบนัวมากแล้วแล้วมันไม่จืดอะแก
อืม ไม่เข้าใจว่าทำไมเกล็ดน้ำแข็งเขาถึงได้เหมือน Slurpee ขนาดนี้
ใช่มันอร่อยมากๆจริงๆอะแต่ประเด็นคือพอเมื่อก่อนนะเรากินตัวเนี้ยปัญหาที่เราเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะเสียวฟันมากเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งไงแล้วกินแล้วมันปี๊ดขึ้นมาแล้วปวดหัวแก
เออ ใช่ใช่
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ้ยน้องนาเราอ่ะไม่ได้ชอบกินของเย็น เพราะเราเสียวฟัน
ใช่พี่นายเป็นคนเสียวฟันเพราะว่าพวกเราฟันบางเป็นเป็นคนฟันหมาฟันเล็กตั้งแต่เด็กแล้วเราเคยฟอกสีฟันมาบ่อยมากๆก่อนที่มาทำวีเนียร์พวกเรา
ใช่ ฟันเล็กแต่เด็ก ใช่ แล้วก็ทำวีเนียร์ไปหลายรอบ
ใช่แต่คือหลังๆเรากินได้สบายใจมากทุกๆวันเลยแล้วไม่เสียวฟันอีกเลยเพราะว่าเราไปเจอตัวนี้มาทุกคน
อืม
item เด็ดของพวกเราเลยนะตอนนี้
แนะนำเลยค่ะ
ก็คือเซนโซได
เซนโซได
สูตรนี้นะคะก็คือเป็นสูตรที่สำหรับคนที่เสียวฟันสุดๆเลยทีเดียว
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยทันตแพทย์แนะนำให้ใช้ค่ะ
ตัวเนี้ยที่ชอบเพราะว่าตัวเนี้ยเขาลดการเสียวฟันได้อย่างเห็นผลเลยนะเพราะว่ามันมีโพแทสเซียมไนเตรตแล้วก็ฟลูออไรด์ที่สำคัญนะเขาจะช่วยปกป้องสุขภาพฟันให้แข็งแรงและดูแลช่องปากครบในหลอดเดียวเลย
อืม อืม
ยาสีฟันตัวเนี้ยนะเก้าในสิบทันตแพทย์แนะนำให้ใช้เซนโซไดน์เลยสำหรับคนที่มีอาการเสียวฟันเป็นพิเศษเหมาะมากๆสำหรับคนฟันอย่างพวกเรานะหาซื้อกันได้เลยนะคะโปรโมชั่นเหลือแค่เก้าสิบเก้าบาทตามช่องทางทุกช่องทางที่เขาขายนะคะหาซื้อได้ง่ายมากๆก็คือพวกเราอะใช้เซนโซไดน์มัลติแคร์ตัวเนี้ยมันต้องใช้ประมาณสิบสี่วันนะทุกคนมันจะเห็นผลเลยในสิบสี่วันไม่ใช่ว่าวันแรกโอ้โหต้องหายเสียวฟันนะพี่นาพี่ไม่นะคะเขาเคลมว่าสิบสี่วันก็คือสอง
มาก อืม ใช่
week นะ
เราก็บอกว่าสามารถป้องกันการเสียวฟันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเลย
เราก็กินไปเลยแบบที่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเสียวแล้ว
จริง ลืมไปเลยว่าเคยเสียวฟัน
เย้
ดังนั้นนะคะสามตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่นาแนนรักมากๆแล้วก็กินทุกวันวันไหนไม่ได้กินก็เรียกว่าเหมือนจะลงแดง
มาอันดับต่อไปคืออันดับที่สอง
อ่ะที่สองก็จะเป็นอาหารเช้าของเราเสมอๆคือจริงๆแล้วเนี่ยยี่ห้อนี้นะคะก็คือยี่ห้อ Cup for Fit นั่นเองทุกคนมันจะเป็น
มัฟฟิน
เป็นคัพเค้กที่มีไส้นะ
ตกลงมันมัฟฟินหรือมันเป็นคัพเค้กวะ
คัพเค้ก
จำติง
มันเป็นลูกผสม
ที่ เออก็คือมันเป็นลูกผสมระหว่างมัฟฟินกับคัพเค้กแต่ว่าปีนี้ที่มาแรงแซงโค้งเพราะว่าเนื่องจากพวกเราอะทำโยเกิร์ตกินเองใช่ปะ
ใช่ เออ
เราเลยไปซื้อเป็นแบบที่น้องเขาไม่มีไส้เว้ยก็คือเป็นกล้วยกับข้าวโอ๊ตเลย
ใช่ ไส้ original
เรียกว่า original ชิ้นหนึ่งแค่เจ็ดสิบเจ็ดแคลเท่านั้นก็คือต่ำน้อยมากและที่สำคัญกินตัวนี้ถ่ายดีย่อยง่ายสิ่ง
อืม
trick ที่พี่นาพี่แนนจะกินนะคะก็คือจะเอามากินกับโยเกิร์ตที่ทำเองนะคะแล้วก็กินกับแยมสตรอเบอรี่อร่อยมาก
ที่ no sugar นะคะ
นี่เลย
นี่นะคะเนื้อของเขาจะแน่นแบบนี้เลย
อืม
อืมมันคือความสุขของทุกเช้าจริงๆอืมมันมันนวลละมุนมันหอมข้าวโอ๊ตแล้วก็หอมกล้วยเบาๆไม่หวานแหลม กินกับเนี่ยความ creamy ที่เป็นแบบมันติ๊กมากๆนะโยเกิร์ตกลิ่นโยเกิร์ตเนี่ยนะ
อืม อื
อืมแล้วมีความเปรี้ยวอ่อนๆของสตรอเบอรี่อยู่
ม ก็คือมีครบทุกรสเลยนี่เอาล่ะมาถึงอันดับหนึ่งแล้วเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้นาแนนทำ challenge whole food ใช่ป่ะ whole food diet ก็คือการทานอาหารที่ process ต่ำที่สุดหรือว่าผ่านกระบวนการแปรรูปน้อยที่สุดมันทำให้เราอะเลือกที่จะกินถั่วเยอะแล้วถั่วเราไม่ชอบกินแบบเค็มอย่างเดียวเราชอบรสหวานด้วยที่มันมีพวกแครนเบอรี่หรืออะไรพวกนี้
อืม เออ ใช่ ใช่
และตัวนี้อยากแนะนำเพราะว่าเขาพกพาได้ง่ายเรา search หาเองเลยนะยี่ห้อเนี้ย
อืม ใช่ เห็นนางกินประจำเลยแล้วฉันก็วันหนึ่งก็ไปขโมยกินอุ๊ยติดใจสั่งกินเองตลอดเลย
ใช่ ใช่นี่เลยทุกคนยี่ห้อ Healthy Blood Sugar นะคะ ตัวนี้มันคลีนมากแล้วมันเป็นคีโตนะเพื่อนๆ หนึ่งชิ้นน่ะแคลต่ำมากคือแค่ หกสิบเอ็ด แคล fat สี่ carb แค่สอง และโปรตีนสอง ข้างในนี้จะเป็นการ combine ถั่วนะคะ เมล็ดธัญพืชต่างๆ อืม มันเคี้ยวเพลิน
มันหอม
มันเคี้ยวสนุก พอเข้าปากปุ๊บถั่วมันวิ่งเข้าไปทั่วปากเลยอะแล้วมันหอมโดยที่เขาอะ
ใช่
มันมีให้เลือกสองแบบน้ำตาลแบบน้ำผึ้งจริงๆ
อืม อืม
กับน้ำตาลหญ้าหวาน
อืม
นันแนนอะลดแคลโดยการสั่งน้ำตาลหญ้าหวานเหมือนทานน้ำตาลจริงปกติแล้วไม่หวานเกินไป เขาทำได้ดีและ
มันมีความอมเปรี้ยวกระจากแคนเบอรี่ด้วย
เพราะว่ามันมีแครนเบอรี่ อืม อือหือ
อืม
แล้วคือเราสนุกมากอืมและสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบนะคะนาแนนก็มีรางวัลมาให้สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมก็คือ
สำหรับใครนะคะที่คอมเมนต์นะคะว่าชอบขนมคลีนยี่ห้ออะไรตัวไหนพิมพ์แนะนำเราด้วยนะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเราจะสุ่มแจกสิบรางวัลด้วยกัน
สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะจุใจนะคะไปกับการรีวิวขนมคลีนประจำปีแต่ว่าการกินขนมคลีนไม่ใช่ว่ากินเท่าไหร่ไม่ยั้งและไม่อ้วน
ไม่ใช่นะ
ขนมคลีนก็คืออาหารก็มีแคลอรี่เราต้อง
ถูกต้อง
manage พลังงานให้ดีแคลอรี่
อืม
in แคลอรี่ out ก็ต้องดูนะคะเพียงแต่ว่าทั้งหมดนี้มันเป็น
อืม
healthy choice
และสุดท้ายนี้นะคะเราสองคนก็ขอตัวลาไปกินก่อนเพราะเมื่อกี้ชิมชิมเองอ่ะปกติต้องกินเยอะกว่านี้ไปแล้วนะจ๊ะ
ใช่เอามากินกันทุกคนกินนะ
อะไรนะคะ